สวัสดีครับเพื่อนๆคนบ้าเกมทุกๆคนพบกับผมนนท์ เอ เอส Gaming กันอีกครั้งนะครับและอย่างเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมา solo rank นะครับกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า maloch ในตำแหน่ง roaming support นะครับเป็น maloch สาย damage ล้วนเลยนะครับเกมนี้
ยินดีต้อนรับสู่ aov
เพื่อนในทีมเกมนี้นะครับก็จะมีจินนาเลนกลางนะครับเทวนาเป็นเลน carry ครับสานิเป็น offlane ครับและ jungle เป็น อาร์ วี นะครับหรืออ้อยนะครับ ของที่ผมจะออกในเกมนี้นะครับของ roam แบบกดล้างสถานะนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีกิลเดอร์นะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ชิ้นที่สองเป็นรองเท้ากันสถานะนะครับ ชิ้นที่สามเป็นดาบแดงนะครับเป็น core item ของ maloch เลยนะครับไว้สร้าง damage ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับชิ้นที่สี่เป็นเคียวนะครับไว้กันตายได้นิดหน่อยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชิ้นที่ห้าเป็นดาบแดงอีกเล่มนะครับเร่ง damage แบบจัดจ้านไปเลยนะครับและชิ้นสุดท้าย เป็นเกราะเกิดนะครับไว้กันพลาดและเพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาละครับเกมจะเป็นยังไงครับเกมนี้เป็นเกมที่ snowball นะครับเกมนำตั้งแต่ต้นเกมนะครับ การเดินเกมจะเป็นยังไงไปรับชมในคลิปเต็มพร้อมๆกันได้เลยนะครับยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับไปชมกันเลยครับเดี๋ยวผมสรุปให้ดูกันท้ายคลิปนะครับว่าเกมจะเป็นยังไงครับ
An enemy has been defeated.
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้ ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
รวมตัว
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ถอย ระวังป้อมเราด้วย
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ใจเย็นๆเราชนะได้นะ ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ความโกลาหล คือพลังที่แท้จริง
skill ultimate ยังไม่พร้อม ถอยระวังป้อมเราด้วย
An enemy has been defeated.
รวมตัว
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่
ถอย ระวังป้อมเราด้วย
Enemy onslaught.
Dragon has been defeated.
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ถอย
An enemy has been defeated.
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
Shut down.
หายไปซะ
Ultimate.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy.
โจมตี กิลเดอร์
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับ
An enemy has been defeated.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ โจมตี
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Nice assisting.
An ally has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตี
You have defeated an enemy. Ultimate.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความ
นาตยาเลนกลางของเราเหลือน้อยแล้วโจมตี รวมตัว
Shut down.
รวมตัว
Ultimate. Onslaught.
โจมตี ฉันเห็นและรับรู้ นี่คือลูกศรของฉัน
Your team has destroyed a tower.
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
An enemy has been defeated.
โจมตี
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
Shut down.
หายไปซะ
Onslaught. An enemy has been defeated. Shut down. Your team has destroyed a tower.
ถอย
Slayer has been defeated.
เผ่าข้าคืออบิส
Ultimate. An enemy has been defeated.
นี่คือลูกศรของฉัน โจมตีป้อมศัตรูเลย
Onslaught.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว เข้ามา
And Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
โจมตี สลิม skill ultimate ยังไม่พร้อม เรียก Dark Slayer ออกมาแล้วโจมตี
Your team has destroyed a tower. Shut down. Enemy double kill.
โจมตี
An enemy has been defeated.
ฉันจะยิงลูกศรใส่เจ้า
Ultimate. Shut down.
ยิงลูกศรใส่เจ้า
วันนี้
Ultimate.
แยก buff รวมตัว
Shut down. An enemy has been defeated.
Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
An ally has been defeated.
เคลียร์เลนก่อน ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ข้าคือหายนะของพวกเจ้า
An enemy has been defeated.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
You have defeated an enemy. You have been defeated. Ultimate. Enemy double kill.
เคลียร์เลนก่อน ศัตรูหายไปแล้ว
ข้าคือหายนะของพวกเจ้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว รวมตัว ถอย โจมตี Dark Slayer
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด เข้ามาเลย
โจมตี
Dark Slayer has been defeated.
โจมตี
An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โจมตี
Double kill.
โหดเกิน
Your team has destroyed a tower.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Enemy ultimate. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ฉันจะยิงลูกศรใส่เจ้า โจมตี ฉันจะยิงลูกศรใส่เจ้า โจมตี Abyssal Dragon
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
รวมตัวป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
โจมตีรวมตัวเตรียมบวก
ฉีกให้เป็นชิ้น
รวมตัว โจมตี รวมตัวเตรียมบวก รวมตัว
Shut down.
รวมตัว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตี
Ultimate. Your team has destroyed. Victory!
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็เกมนี้ผมขึ้นมาเป็น Commander สอง หนึ่งดาวเลยนะครับ ครับ คะแนนของผมเกมนี้ก็ได้เป็นอันดับที่สองนะครับ ได้เหรียญทอง fighter มาด้วยนะครับ นะครับ โดยสกอร์ สิบสองจุดศูนย์ นะครับ เอ็ม วี พี เกมนี้ก็ได้แก่อ้อยนะครับ อ้อยได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ เกมนี้ สกอร์ในเกมนี้ของผมนะครับ ค่า สิบเอ็ด ตาย หก นะครับ แอสซิสต์ไป เก้า นะครับ สกอร์รวม สี่สิบต่อยี่สิบสอง นะครับ แล้วครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับ ส่วนคลิปนี้ขอลากันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ